ชมรมสายใยไทย แทนคุณแผ่นดิน จัดพิธีประกาศรางวัลเกียรติคุณ รางวัลบุคคลและองค์กรต้นแบบของแผ่นดิน ปณิธานแห่งความดี แทนคุณแผ่นดินประจำปี 2566 ประกอบด้วยรางวัลเทพมหาสังทองคำ บุคคลและองค์กรยอดเยี่ยมแห่งปี รางวัลพระธรณีทองคำ บุคคลและองค์กรต้นแบบของแผ่นดิน และรางวัลคุณธรรมแห่งชาติ บุคคล ชุมชน และองค์กรคุณธรรมแห่งชาติ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิ วรวุฒิ ประธานในพิธี ท่านดาโต๊ะสือรี ราชเลขาประจำกษัตริย์ยอกยาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูล ประธานกิตติคุณพิธีมอบรางวัลและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี พร้อมด้วยคณะกรรมการชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดิน ภายในงานได้รับเกียรติจากศิลปินดารานักแสดงร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ
ยินดีนะคะ แล้วก็สำคัญวันนี้ก็ได้ มีความรู้สึกว่า ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง กับการสนับสนุน ให้คนดีมีกำลังใจค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เหมือน เติมกำลังใจให้คนดี ได้มีกำลังใจที่จะทำดีต่อไปค่ะ ก็ผอ.ได้คุยกับทีมคณะกรรมการนะคะ นโยบายของผอ.คิดว่า ในสิ่งที่เราจะต้องคัด เลือกเนี่ยก็คือผู้ที่ทำคุณประโยชน์ จริงๆนะ ไม่ใช่ว่า เลือกคนเพราะว่า มีเส้นมีสาย แต่ต้องคัดคนที่ ลักษณะของการที่เขาทำดี แล้วก็ เหมือนกับการที่คนทำดีเนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยจะมีคนสนับสนุน ก็ จะเป็นข่าวดังเฉพาะคนที่กระทำผิดหรือกระทำสิ่งที่รุนแรง แต่ความดีหรือว่าคนที่ทำดีอะค่ะ มักจะไม่ค่อยมี ออกสื่อ หรือได้ รับการชื่นชม ซึ่งมีแต่ก็น้อย ก็เลยพอดีว่าทาง คณะการจัดงานได้ไปปรึกษาผอ.นะ ก็เลยบอกว่างั้น สิ่งที่ผอ.ฟ้าต้องการก็คืออยากให้คัดคนที่ มีคุณภาพ แล้วก็ ผู้ที่ ไม่ใช่แค่ว่าที่เราเห็นแค่นี้นะคะ อย่าง ทางใต้อะค่ะ อย่างคุณครู หรือว่าทางตำรวจชายแดนใต้ และแม้กระทั่งทหาร ถึงแม้ว่าเขาจะ หมดวาระไปแล้ว หรือบางคนก็อาจจะพิการ ก็อยากจะให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในการที่ได้ ทำดีแล้วก็ อย่างน้อยๆเนี่ยผอ.ยังเสนอทางกรรมการว่าถ้าบังเกิดว่าไปหาคนเหล่านี้ได้ในการเดินทางสนับสนุนก็ยินดีนะคะเพราะว่าอยากให้ คัดสรรคนที่ดีมีคุณภาพจริงๆส่วนมากเนี่ย คนคัดคนเพราะว่า หน้าตาทางด้านสังคมแต่สำหรับผอ.ฟ้าอยากให้ คนดีที่สังคมลืมหรืออาจจะไม่รู้จัก ได้รู้จักอะค่ะก็ อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ที่ต้องการค่ะ ก็ถือว่า ทราบว่าคณะกรรมการได้คัดสรรอย่างเข้มข้นนะคะตามที่ผอ.ฟ้าได้ให้แนวคิดไปว่า ในการที่ผอ.ฟ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกราวในการที่เรา อยากจะให้คนดีมีกำลังใจเหมือนเดินตามรอยพ่อหลวงอะค่ะ รัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านปิดทองหลังพระแต่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้ถือได้ว่าหลายท่านที่ถูกคัดเลือกมาเนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยการที่เราทำดีต้องได้ดีและขอให้ทำดีต่อไปค่ะเพราะความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง
เมตานิวครบสดทุกข่าว